สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
เด้อวันนี้มา กินข้าวกันกับเมลี่ก็
สวัสดีจ้า
น้องแนนกับน้องเกมเด้อจ้ะวันนี้ มือเอ้ยมือฉมังเข้ามาอยู่แล้วจ้ะ
<chuckles>
<laughs> เด้อก็ต้องมานั่นกันเองจ้ะนี่
ก่อนหนู
นี่เด้อจ้ะเมนูวันนี้ก็อันนี้ก็ปิ้งไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอกหมู แล้วก็ต้มผักบวบก็ไอ้ฟักผักไอ้แฟงจ้ะแล้วก็อันนี้ก็น้ำพริก ป่นประจำเลยเนาะจ้ะเนาะที่กินกันอยู่นี่แหละจ้ะมาเด้อจ้ะมากินข้าวกับเมลี่เด้อจ้ะเด้อ
มากินข้าวกันนะแก้มนะจ้า
อ่า มาดูมาดูหนูบีกระตุก
หนูแมวแก้วมาจะให้น้องแก้มเขายกมาอีกนิด
นี่แก้ม
อืมไหนไหนลูกเอามาตดเอามาให้
แก้วยายน่ะแก้วยายน่ะนะเขายกให้ยาย
นี่นี่ของยายเออหนูก็เน็บมาลูกมาเออนะ
อายุอันนี้นะ
อืม เออ เออเออ มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันจ้ะวันนี้ก็มีเมนูผักกับเมนูอันนี้เด้อจ้ะ กินกินแล้วก็นอนเนาะจ้ะเนาะไม่ต้องกิน อร่อยมากดอก
จะกินอันนี้นะ
เออ
มันหนูจะมากินแซ่บแบบที่อ้วน
อืม
กินอันอันนั้นแหละอ้วนน่ะ
<laughs> แม่แต่น้องเกมจ้ะ ตัวอ้วนกันตัวกลมบอกเลยล่ะจ้ะ
ไม่เรากินไม่แซ่บ
หืม
ต้องบอกมันบ่แซ่บไม่นั่นเรากิน
มันแซ่บอยู่แล้ว
มันบ่แซ่บ
เออหนูเด็ดน้ำพริกอย่าเต้าเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวจะแบบเผ็ดอีกหนูน่ะกรุณาเอาน้ำไกลๆหนูมานี่เอามานี่ เอามาเลย เอามา เออค่อยๆกินนะคะ ผม
วันนี้ไม่มัดผมเลยค่ะ
ยืม
อืม
ยาง
เดี๋ยวแม่ดูก่อนนะต่อแม่ไม่ไม่ยัง
มันเวลาหนูกลมมันจะคลุมผมอย่างนี้ลูก โอ้ยคลุมผมไม่แกโอ้ยเมลี่ก็พูดผิดพูดถูกด้วยจ้ะ
ผมคุมผม
อืม อืม
จะคลุมหน้า
ขโมยยาหนูมา
อืม
อืม ตัดดีๆลูกมันคลุมหน้าเวลากินแล้วหนูก็ไม่ต้องก้มลูกนั่งนั่นกุ้งๆเลยลูก
ใส่โกเพิ่มขึ้น
อืม
นี่ไม่ได้แม่มากินข้าวก็น้ำพริกว่ะ เช็ดแดง
สงสัยมีเวรมีอะไรเลยจ้ะเขาก็เลยไม่ได้มากินเลยเมลี่ก็พาน้องแนนกับน้องเกมมากินกันจ้ะ อืม หมูขาวเอง หนูกินเพื่อนหนูได้นะนี่ <laughs> กินอันนี้ไม่อ้วน
อืม
อืมอร่อยจ้ะ
มันบ่แซ่บ
โอ้ย
มันบ่แซ่บ
เป็นหยังบ่แซ่บล่ะคะ
มันบ่แซ่บ
หือ
แม่ยกมันเข้ม
เนี่ย
ยายยกอันไปยายระวัง
<laughs> มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันจ้า
กินก่อน มีสูตรง่ายๆกินน้อยๆ
อืม ไม่เห็นปลาทูเค็ม เขาแฝงอยู่ไว้เราก็มองเราตักข้าวกินยังอยู่
คิดถึงปลาทู
ไปถึงปลาทู
ปลาทูเค็มแม่ไม่ใช่
เสียใจด้วยไม่มีปลาทูวันนี้ ไม่มีตลาดนะคะโอ้ตลาดนัดมีแต่วันนี้ไม่ดีก็พาน้องเน้นให้น้องเน้นพาไปตลาดเลยจ้ะ
ปลาสื่อ
ก็ไปได้ปลาปลาปุนแล้วก็ก็น้ำยาปลาผานุ่มแล้วก็ ไอ้ย่าง เกี๊ยวกางเกงเนี่ยจ้ะ
ฝากแม่ซื้อมา
อืม ถ้าแม่ซื้ออะไร
<laughs>
อืม
พากลับไปซื้อให้หน่อย แป้ง
หืม
แป้งข้าวโพด
แกงข้าวโพด
อือฮึ
ไปไหนเขามีล่ะ
บ้านมีน้อยเนี่ย
หนูจะเอาไปทำอะไรลูก
ทำของเด่น ทำได้ เรียนได้ แหวกข้ามคืนได้
อืม
แบบ เองต้องเอาวางไว้ๆมันจะเหมือนแบบของแข็ง
อืม หนูก็หาเล่นแต่ของเปื้อนๆเนาะ
แล้วก็เรียนเดี๋ยวค่อยอาบน้ำเดี๋ยวค่อยก็อาบ ว่ากิน
ช่วงนี้ก็ผักหลายเนาะจ้ะเนาะก็ปลูกขายได้ได้ก็หลายอยู่จ้ะผักก็ถูกๆอยู่จ้ะไม่แพงดอกจ้ะ
ว่ากิน ถ้าหนูกินอันเนี้ยไปถ้าหนูไม่กินผักมันก็ออกขม
พอกินได้อยู่ อืมมันมีขมด้วยนี่ลูก ขมไหม
คัน
เออไม่กิน ลืมเอามา
และยายจะทำอะไร
อืม
น้ำหนักต้องหุงข้าวเยอะ
อืม มันยังเข้าประหยัด
<laughs> กินไส้กรอกน้อยๆกินข้าวเยอะๆ
แต่ก็ก็เชิงอร่อยอยู่ดอกจ้ะแต่ว่าเชิงเชิงเค็มไปหน่อยจ้ะ ซื้อเข้ามาเช้าเนี่ยแหละจ้ะเข้ามาขายก็
เห็นไงไม่ได้อ๋อตากแดดหรือเปล่า
ก็ลดก็ นั่นไม่เกี่ยวกันเนาะลูกมันเขามันทำเค็มได้แหละ
ไม่เกี่ยว
อ่า ตอนนั้นยังซื้อมาจะโรงงานก่อนยังกันนั่นแหละแม่ก็เอามาทอดมาอะไรก่อน มันก็อร่อยของเขาอยู่ เจ้านี่ซื้อเพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกจ้ะก็รถเข้ามาขายหมูเนี่ยจ้ะก็ทำมาพร้อม เลยลองซื้อดู
ๆหาแก ไอ้อันนั้นที่ปานิ้งซื้อมากับวันทำงานอร่อยอร่อย
อร่อยเองดูกันนะ นี่น้องนิ้งก็ไปทำงานก้าเช้าจ้ะมาเช้านี่เพิ่งไปจ้ะ
ปานิ้งกลับมาไหม
สงสัยสองทุ่มเนี่ยจ้ะมา กินได้ดีลูก
เราจะคลุกเข้ากันเลย
ลูกกินน้ำพริกนี่
ใช่ นิดเดียวพอ นิดเดียวไม่มีอยู่จริง
อืม
มีแต่ช้อนนี่ อาโชคเนี่ยมีพริกเนี่ยกระโชกเอาช้อนนี่แหละ
อืม
มีกินข้าวเปล่าดิ
อืมเขาเลย
วันนี้มีกินข้าวเปล่าดีกว่าไม่มีอะไรทุกปากเลย
อืม แล้วคือแบบนู้นบนอะไรงุมงำงุมงำอยู่คนเดียวจ้ะ น้องแก้มบนอะไรเนาะวะงุมงำงุมงำอยู่คนเดียว
เป็นพี่สาวหมด
น้องแก้มแม่ มาเจ็บกับทิ้นริมรั้วแล้ว
แม่เนี่ยเก็บ
ตอนนี้คำเลยมันต้องไปเจ็บแล้ว
มองไม่เห็นหงส์หรอกค่ะ
มือตาแล้ว
ไฟ
มองไม่เห็นหงแล้ว กำลังกลั่นโดกเดี๋ยวก็มีมีไอ้ ฟัก เดี๋ยวจะเด้อใครยังไม่กินก็มากินผมก็ไม่รีเด้อจ้ะ
อร่อยไหมคะ
อะไรคะ
ไปตลาดก็ไม่รีก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูหรอกจ้ะไม่ได้เอากล่องเอาอะไรไปจ้ะ
แม่ แม่ แม่
อืม
แม่จะขายไหม
ก็ไปก็ปึ๊บปั๊บก็ไปเลย ครับอันก็ว่าช่วงงานก็ก็นั้นเนาะ
เสียงใครอยู่ เสียงใคร
ตรงข้างในนี่ละ อืมเงียบ ฝนทางบ้านไม่ดีไม่มีตุกเลยเด้อจ้ะหลายวันเลยจ้ะนี่ น้องแนนวันนี้ก็เลยไม่ได้ไปหาหนวดจูดหาอะไรดอกจ้ะผมมันดินมันแห้ง สงสารเขาจ้ะเหลืองหมดแล้ว อืมเก่ง ของเขาขยำน้ำพริก ยายถึงมีไส้กรอกเลยเว้ยก็เลยไม่ได้ซื้อ ก็ซื้อแล้วไปให้ <coughs> บัดนี้เริ่มสูบปากน้องแก้มจ้ะว่าว่าเค็มๆว่ะเลยไม่เลยไม่กิน
เป็นไรดอกมือเย็นรถขึ้น
ยังมันจะตุ่มจังไหนหรือเปล่า
ขอน้ำหน่อย โอเค
อืม
ก็ยายบอกเลยว่าหนูอย่าด่วน อย่ากินคำใหญ่ๆเคี้ยวนานๆจะได้ไม่เค็ม หนูจะได้ไม่ต้องแค้นข้าว มันจะเปลี่ยนเป็นแขนยายนี่
ลืมแล้ว <laughs>
อืมลืมละ
<laughs> ผักก็อร่อยดีด้วยจ้ะต้มมาแล้วก็อร่อยทุกที่เลย
อิ่มแล้วเหรออืม
ร้อนเอาแต่ฝนก็ไม่ตก
ขนาดอาหารไม่ถูกปากเขาเนี่ย
กินน้ำพริก
อืม อืมตักดีๆลูกตักดีๆ อืม ฝนก็นั่นจะเริ่มส่งมันนั่นออก เอออย่างยายว่าจะไปเอาไข่จักเพงเลยลืมเลยลุง ยายก็เดินนึกว่าจะเอาอะไรดีเอาอะไรดี ตั้งใจว่าจะไปเอาไข่จักเพงน่ะ
ลืม
ของหวานก็มีล่ะหนูแบ่งเอาไปกินไม่ได้เขามา เอาไหม มีอะไรบ้างที่หนูไม่เอาบอกยายด้วย
คืออันนี้เลย
มันคือปลาไปกิน
ขอลองอร่อยไปหนึ่งกินแล้ว
เอาเลย
กินน้ำก่อนกินข้าว จะได้ไม่ต้องแขนยาย อันนี้ลูกเก่าละ
ใช่
มีมุกใหม่ปะ
นี่
นี่เห็นยกเข้ามาเลย
ทำหนึ่งหน่อย
น้องต้องกินบวบเดี๋ยวมันมีน้ำได้
ดูยายกิน
หืม
ดูสิ
เอารีบกินมัวแต่คุย
อืม
เราต้องกินข้าวประมาณนี้มันจะได้ไม่แค้น
ใช่ ยายสูงสูงไป มีน้ำด้วย
ใครอิ่มหลังล่างชามนะวันนี้
แม่ แม่ยาย แม่ยายล้าง ให้แม่ยายล้าง ก็คือยายต้องล้าง
หืม
ยายต้องล้าง
อืม ตัวไหนละไหนอันน้องเกมกิน
ใส่มันเลย
อืม
ยาย ยายเดี๋ยวแม่เอาไป
อืม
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 อืมอร่อยจัง
อืม อร่อยไหมอร่อยก็ต้องกินได้ลูกซื้อเขาแล้วล่ะ
เพราะเองมาทอดอย่างไง
อืมเพราะว่าเราซื้อเขาแล้วต้องกิน
คืนไม่ได้เพราะเองไม่รู้บ้านเขา
หนูก็หนูก็กินน้อยๆ
อืม
ใครเอาไปให้ฟรีเลยค่ะ
เพราะเองเอามาทอดแล้ว
ตอนเอฟซีกินก็น้องแก้มยังไง
ย่าง อืมสวยเหรอ
ไปด้วย
เอฟซีมากินไส้กรอก
อืม
อืมก่อนเด้อ
เอฟซีมากินไส้กรอกกันนะแกไหมจ้า
เอาเอาเอาเดี๋ยวหน่อยหก
กินเยอะนิดจังเลย
กินทีละนิดลูกมันเค็ม หนูก็เอาไปตักในชามหนูเลยลูก <coughs> เออเนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่มาหายาย
นี่มา หนูเลยปุ๊บอ๋อ
หลังให้ยาย
อืม
อืม
แขนไม่อยากเห็น
เห็นยายแต่เวลานี่เว้ยเวลาเห็นตังยายมันเห็นเขน ปลาหมึกยายก็ซื้อมาไว้ให้กินดอกเด่น อืม
ยุงตัวอย่างใหญ่
คลิปนี้ก็เมลี่ก็จะ เอาไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อก็ชวน เอฟ ซี มาดูเมลี่กินข้าวเนาะจ้ะกับน้องแนนกับน้องเกมจ้ะ ก็เมลี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะเด้อที่ช่วยกดไลค์กดตามช่วยติดตามชมเลยเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ ที่เมตตาครอบครัวของเมลี่ เมลี่ก็ รัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีมันอยากไปคุย
อืม อือฮึ